คำ เจ้าหอดคำ บ่เคยยานเลย
สวัสดีครับลุงโรจน์สวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับ
เจออีกแล้วครับพี่น้องกับช่อง Jassada Sangdee ครับผม วางใดคือได้เฮ็ดแต่งกง
ที่เอาบักนั่นมาดีมันงามๆแหน่จังน้อยไอ้
บัก ใด บักใด
อะไร ชื่อหยังวะ
พงศิริ
เออ คุณสิริ
<laughs> อยากได้นก อยากได้เจ้าพงศิริครับได้ยินเสียงมันไหนเฮ็ดจังไดนะอยู่นี่ มาใส่ไปตึกปลา
ปลา
ล่างกงไว้แล้วพี่น้อง ล่างกงไว้ใส่พงศิริว่าซั่นว่า
ผมบ่งามผมบ่งาม
นี่ครับพี่น้อง อยากให้มาเบิ่งเฉลยที่ไปต่ออาทิตย์ที่แล้วครับผมเลิกงานมาบ่าย 3 โมงพี่น้อง ไอ้ ตัวนี้เฉลยของไอ้เจ้าอัน
เพชรลำพืช
เพชรลำเพลินครับผมพระประแดงเนาะ
เออพระประแดง
น้องบัดเนาะตัวนี้ลุงโรจน์ตัวนี้เนาะ
แม่นพระประแดงนี่
เจ้าพระประแดงว่าซั่นว่าครับเบิ่งพี่น้อง
ห้องแล้วห้องแล้ว
พุกเดียว โอ้ตาคือนวลดีเด้อวะครับ
เพชรลำเพลิน เพชรลำเพลินคือว่าธรรมดาเลย
นี่ครับ โตบักใหญ่ โตบักใหญ่ครับหางยาวโตบักใหญ่ครับขาแดงใจวายพี่น้อง นำมาเบิ่งนกเสลยนำครับผม นำมาเบิ่งนกเสลยพร้อม นกพระประแดงครับพี่น้องนกตัวนี้นกในเมืองครับ โอ้ตัวใหญ่เลย
งามงาม
งามอยู่เด้เนาะลุงโรจน์เนาะ
งาม เนี่ยขนาด คนขูออกดิ ตัวสิมาฮอดเนาะเบิดมือเบิดเว้นเนาะ
มันกินเหียอยู่ในถุงรวมอยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ้ยกินอยู่กับมือเนาะ
อยู่กับมือเลย บางนี้เด้คั่นเฉลยเจ้า3 เดือน
เบิดคือเก่า
พี่น้อง
กินน้ำกัน
อันนี้เฉลยเจ้า3 เดือนครับผม
คือสิหิวคักหิวแหน่ปานนั้น
เฉลยเจ้า3 เดือน
ปีกที่ขัด
ปีกบ่เป็นหยังเป็นคั่นล่ะนกติดพะเนียดมาใหม่
มันมาใหม่สิ
ครับเฉลยบอก3 เดือนครับที่ตัวที่มีเสียนสออยู่หัว อันนี้ก็ขันแล้วบ่ลุงโรจน์
ขันแล้วขันมื้อเช้าปกหลายค่ำเลย เสียงน้อย
เสียงน้อยเห็นบ่ครับแม่นแม่นก็ตามที่เฮาฟังนะลุง
ครับ ก็นั่นแหละ เขาก็นั่งลุ้นกันอยู่เนาะมันจังเข่าปับ
แม่น เสียงน้อยๆหองๆเนาะ
เออ โอ้เสียงมวนนี่
เสียงม่วน
เออ
เสียงม่วนเสียงก็สูสีกันล่ะกับบัก3 เดือนเจ้า
เออ เออเดินดิ ขันเร็วโพดนก
อยากได้นกต่อไหมว่าซั่นว่าครับที่นี่ ใจฮ้อนเด้วัยรุ่น เป็นล่างกรงล้อครับ
ทันใจว่ะ
บ่ทันใจ
เนี่ย
ว่าสิให้เจ้าพงศิริมาให้ลุงโรจน์มาเล่นครับ ล้างกรงไว้ล้างกระป๋องน้ำไว้เลย ใจฮ้อนแท้วัยรุ่นเนี่ย
งามเลย
<laughs> ฮะ
พงศิริก็งาม
โอ้ยขายสายหมานเด้ โอ้เนี่ยนี่ แว่นตามันคือเป็นกันวะ
ฮะ
ลุงโรจน์ ผมยังว่ามันเป็นนกแว่นแก้ววะผมยัง
แบบนี้ว่าจักแล้ว
ทะแม่งทะแม่งอยู่เด้ แว่นไหมครับแว่นเป็นสีฟ้าสีฟ้าอ่อนๆ สีนวลๆอ่อนๆนี่ดีพี่น้อง
ก็ เอาไปไว้ก็ได้ตัว
บ่ไป นกไม้เลี้ยงไว้นี่ช้ำไว้เลย
ไว้โดนเนาะ
ครับช้ำไว้โดนๆ
มันซอยมันงามเลย
แม่นสอยก็สูง ใส่ได้อยู่นกสะเลยสองตัวนี่โอ้พวกนี้
พวกนี้ใจอีหลี
ใจอีหลีพี่น้องแล้วนี่เบิ่ง
ใจ ยอมรับมันละใจโพด
พีกลามลงดูครับพี่น้อง เบิ่งพีกกลางลงดู เสียนสอก็มีอยู่บางๆเนี่ยครับพีกอยู่เสือหลังเนี่ยพี่น้องโอ้
โตไอ้โตเขาห้องมันยังห้องน้ำเขาเฉยเออมันจะเป็นใจครับ
นี่ เสียนสออยู่หัวพี่น้อง
โอ้ยนก หามือมันจะมาห้องเร็วกว่านั้น
โอ้ยมันนกมันดีเนาะ
เออมันสู่คักสู่แน่
เออนกสู่
ห้อง หลายค่ำนี่มันเศร้าอ่ะเออ
อืม
บ้า มันจะสู่คักสู่นี่
โอ้งาม
แต่เขานั่งเบิ่งอยู่นั่นมันยังห้องเฉยอ๋อ
งาม ครับ งามงามงามเบิ่งแล้ว
สนุกกระจอยบ่สู่ซื่อดิ
แม่น ครับสองตัวนกไม้เอาช่ำไว้ยาวๆรถลุงโรจน์ผ่านอยู่ดอก
อืมผ่านบ่
เบิ่งทรงใช่เป็นตาผ่านครับผม
เออกันผ่านก็อยู่โดนๆนะ
ครับพี่น้องให้ลุงโรจน์เราช่ำไว้ที่นี่
อีก
สองตัวเสลยไหม
โบ อีกจัก15มื้ออะข่อยว่ามัน แต่หยาบกกากกกากกกาก
บ่แน่แหล้วเดี๋ยวให้มันจัดทรงมันก่อน
เนอะเออ มันเร็วโหนี่บ่ทันพออาทิตย์เนาะ
วันพ่ออาทิตย์ก็ขันเราเด้อ
อาทิตย์มื้ออื่นเนาะ เช้าขันบักหลายค่ำเลยนี่
ครับ
ที่นี่เออ ขันเร็วโพด
เสี
พระประแดงขั้นก่อน
ยพะเนียดกับหรือสิเอาจังไดไปใส่เอาพวกสิริ
แล้วก็ต้น พะเนียนแล้ว
เอาพะเนียดบ่ เบ้ย
แล้วก็เอามาเท่านี้มันเข่าบ่
เขา ใส่เหียไว้ตัวโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับผมโอ้ยคนคือใจร้อนเนาะวัยรุ่นเนี่ย
<laughs>
ที่นี่ พงศิริ
เออ
เอาคุมมันไว้ลุงโรจน์
คุ้มเลยบ่
ให้ลุงโรจน์ไปเล่นครับพี่น้อง
เออ
เท่าใดก็
เงินหา
<laughs> 15,000ว่าติ โอ้ยเอาไปเล่นครับเอาไปเล่นแบ่งกันไปเล่นครับพี่น้อง
เออ
ลุงโรจน์กับนกต่อก็มีแต่บัก3 เดือนตัวเดียว
แบ่งกัน
ได้ แบ่งกันไปเล่น 15,000ว่าติเงินปีหน้า
เงินปีหน้าไปแล้ว
<laughs>
ขายเขาได้ไปแล้ว คน บ่มีเงินเนาะ
ขายเข่าเอาติ
ขายเขาแล้ว
เอา หมานครับนกผมตัวนี้หมาน
เอ อ
FC เพิ่นก็ติดตามเพื่อน ครับ
ขายเขาแล้วยังสิให้
แม่น นกผมออกมาตอนนั้นอาจารย์ขวัญครับ อาจารย์ขวัญไปแล้วเด้อพงศิริอ่ะแบ่งให้ลุงโรจน์ไปเล่นครับมาลองนกครับพี่น้อง เจ้าพงศิรินะครับจะแบ่งให้เรามาเล่นครับผม เรามาเล่นเพราะได้ ซับเล่นกับนกโตนั่นไป โอ้บอกม่วงแมงรถเอาไปกินสมได้มั้ย
เอาไหม
เขาบ่แพงเพิ่นบ่แพงบ่
เรื่องไหน
เอามาจากสองหน่วย
เดี๋ยวจัดให้
<laughs>
สองคุกอยู่นี่ไปใช่
ห่วยห่วยห่วยบ่นั่นเด้มันเอาอีหลีเด้พงศิริอะ
สองคุกอยู่นี่ดิเสียงน้อย
แม่น พงศิริมันเอาอีหลีเด้รอเล่นกับมันเด้ เจ้าพงศิริครับผม ลุงโรจน์มาเล่น สายหมานคือกันเด้พี่น้อง ออกยามไหนก็ได้ยามนั้นคือกันครับ ของผมมีหลายโตกับแบ่งๆลุงโรจน์เอามาเล่นครับ
สายไฟบ่
สายไฟก็ได้ สายไฟเนี่ยหมองเฟื่อยๆหน่อยๆ นี่ สายไฟครับ บ่เป็นหยัง ลองเบิ่งครับให้เราลองเบิ่ง ไปอีกเลย เป็นไงคือขึ้นยากเลย
มันบ่ได้ คือของผู้เจ้านี่
เป็นหยังคือไปพันมันเป็นหยัง
มันบ่อยู่นี่แล้ว เนี่ยตัวนี้อ่ะ
สาวไหนมันบ่อยู่
เนี่ยสาวนี่อ่ะ
โอ้ยเอาเตียบมันไปพันไว้หม้องนั้นเนาะ บ่พันตั้งแต่หม้องเหลี่ยมๆมัน <laughs> มันจะดึงขึ้นยากแต่พอผม
ยาก
โอ้ แต่มีนกคือกันนี่ บ่แน่เด้ก็มีเฮเด้
มานอนอยู่นี่
ครับ
พ่อไป
อุ้ยขึ้นไปอีกแล้วสายบนตัว ใส่สิคล้องจังได๋คล้องสายไฟ เออสายนี่ละ สายนี่ละคล้องมาทางพี่ เออนั่นแหละนั่นแหละครับยับไปอีกยับไปอีก มันอยู่เฟ้ยๆยับไปอีกโนดเออพอละนั่นน่ะ มันได้ส่ำนั้นบ่เอียงจังซี่บ่
นี่
<coughs> อ๋อครับพี่น้อง เดี๋ยวฟังเบิ่งพี่น้อง ให้มันเออนั่นล่ะครับจังซี่ละ ป๋า ที่นี่
ไหนบ่
ขันแล้วครับพี่น้อง พงศิริ
เดี๋ยวสองคุกหน่อยมานี่
พงศิริได้ยินเสียงเขาเด่น ดีบ่ดีนกป่าแถวนี้ได้ยินเสียง นกไม้มาดีบ่ดีมารวมเด้อลุงโดด
แหม
ผ่านบ่
ผ่านอยู่ คือบัก3 เดือน บ่ได้ย่อไผเลย3 เดือน
นะเปลี่ยนนั่นไง มาแบบไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
มีครับคนทะเลโอ้บ่ได้เจอกันโดนเลยไหม
โอ้ยเมื่อย
ของตะมาฮอดนี่
เออมาก็แวะมาว่าสิแวะไปเฮือนโตว่าจังไดบ่อยู่ดอกว่า
ติ
เออว่าไปเฮือนตำรวจบ่ก็เลยแวะมาหา
พุ่นน่ะ เพิ่นไป อยากได้พงศิริ
ผู้ใด
ลุงโรจน์น่ะเพิ่นว่าสิมาเปลี่ยนกับอัน บักสามกุ๊กเพิ่นว่า
บ่
ผมเบิ่งแล้วว่าสามกุ๊กเออเอาไว้นี่ล่ะเขาเจ้ามาให้3 บาท เขาเจ้ามาให้3 บาทแล้วอีนี่กัน
3 บาทนะ สามกุกหอยบ่หรือสามกุกเต็ม
สามกูหอย สามกูหอยเสียงไงเพิ่นมาให้3
หอย
บาทผมก็เลยว่า บ่เอาดอกเอาไว้ถ่ายให้เพิ่นไว้ถ้าเพิ่นมาเอาซะว่าซั่นว่า
แม่น
ผมก็เลยให้พุ่นพงศิริเช็คอยู่พุ่น
เอ๊ะ
เช็คอยู่หลังบ้าน ให้เอา บักใดมาเนี่ยโอ้ยครับพี่น้อง
โชค
ฮะ
บ่สายหาแล้ว
สอสายหาบ่ได้เอาบักนั้นมาบ่
เออ ขนุนนะ
เออ
บ่
ใส่เอาออกเอาออกเอา
เปียกฝนว่าขนุนเปียกฝนเป็นบ่
มันเป็นบ่ได้
บ่ห่าวก็เลยบ่อยากเอามันมาเปียกฝนสองมื้อแล้ว
ครับพี่น้อง เตรียมตัวคือสิออกโอ้คือสิได้ออกหมายแล้วเด้อมื้ออื่นน่ะนี่เฮ็ดจังซี่ผมเป็นคนเฮ็ดให้เรานี่
ยังสิให้แก้อยู่ให้สิมัดยาก
นี่เฮ็ดจังซี่
ห้อยไว้นี่แล้วบัดที่นี่
ห้อยไว้นี่ล่ะ
ก็ตั้งก็เอาไปน้ำโตไปห้อยไว้เฮือนโต
แม่นซั่นเอาให้ผมเดี๋ยวผมไปห้อยไว้ให้
ก่อนมีหมู่
พะเนียดเด้คันสิเอาจั่งใด
โอ้ยปานนี้เฮาอยู่เฮือนเฮาก็พายมายามมื้อเช้าก็ได้
อ๋อ
ขอสายหา
เอานกมานำครับผมสอสายหาว่าซั่นว่า
เจ้าโชค เจ้าโชคสอสายห้านะ
บักใดบักน้อยนั่นติ
เออบักน้อยอ่ะ
โอ้บักน้อยอยู่เนี่ย
เออนี่ล่ะเฮือนมันนี่มัน
มันสู้เด้อ
บักน้อยที่เฮามาเอากับมัน
พามันมาเอ ออยู่ใต้ห่มไส้น่ะ
ติ
เออ
อาดโหดแท้วะเอาของดีมาเลยตัวนี้แหม
ว่ามัน
เอาเบิ่งดู
พ่
ว่าแต่บ่มีนกมีนก
อฝึกแล้ว
เบิ่งนกเพิ่นเอามาแต่ทะเลเบิ่งเด้อ
ฮะ
นิสัยว่าแต่บ่มีนกดอกข่อยบ่มีนก ไปพ่อบ้านเลยเต็มอากลากอยู่
เห็นบ่
นิสัยบ่ดี
โอ้ยคันมันมีกรงแห่งสิหลายกว่านั้นอ้อมเฮือนเลย
แม่นน่ะมันเหมาะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ข่อยบ่มีนกดอกข่อยบ่มีนกดอก
แนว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 คือสิตื่นว่ามาไกลเห็นบ่
พู้นน่ะ บ่เป็นหยังตื่นก็บ่เป็นหยัง
มาไกลเนาะเป็น
เอามาห้อยเอามาห้อยให้มันใจเย็นๆ
หลายกิโล
ไป
นู่น ไปเจอแบบพระประแดงมันก็น่ะ
เอาห้อย
นกไม้น่ะ นกหา
มาตั้งหลายกิโลเนาะ
นกหา
ขี่
สิงใส่
มือ
จากนี่มา
เสียวสิง บ่เป็นหยังดอก
นกหามือ
ตั้งแต่นก ก็ยังไปฮอดโอ้ พี่มาเบิ่งนกเพิ่นพี่
แม่นบ่
มาเบิ่ง
งามบ่
มาเบิ่งพี่ นกเพิ่นแต่ละตัว
เออ
ป๊าดครับสิงสายหาว่าซั่นว่า นก
เจ้าโชคสอสายหา
สอสายหาเบิ่ง พู้นน่ะเบิ่งนกเพิ่นดูน่ะโอ้
เนี่ย
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจอพระประแดงบ่
เออ
พระประแดงคันแม่เคยโตมาได้เนี่ยดีบักไอ้ อิหยังวะ
สะเลยเพชรลำเพลิน
มัน
เออเพชรลำเพิ่น
คู่เลย
ฮะ
มันสิคู่
มันสิคู่อยู่
เพชรลำเพิ่นก็บัก3
นี่
เดือนนะเพิ่งเนี่ย3 เดือน
ขนาดจับอาบน้ำเปียกๆเอาไปจดยังคู่โกโก้
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวให้มันใจเย็นๆก่อนนะนาย
เอามาดูอ่ะ
ใจมันได้
ให้มันใจเย็นๆก่อน โอ้เอาสอสายหามานำตัวนี้
เออ
คักแท้วะ
นกสายหานใจดีเนาะเบิ่งแต่บัก3 เดือนพ่อใหญ่โลดก็ยัง จับใจจับใส่กรงโอ้จับใส่บัญญัติขนหยองคือไก่
นี่นี่นี่
นั่นเด้
เห็นปะ
ว้า
นกขี้ลายนี่ดิบ่แม่นนก
แม่น ครับสายห้า
ตัวนี้ก็สิแม่นตระกูลมันล่ะเพราะว่าอันพ่อใหญ่โลดก็ได้อยู่นี่เนาะ
เออ
อัน
ได้อยู่หลังบ้าน
ตัวนี้ก็เอาไปอยู่นี่เนาะ
อืม
หมู่ตระกูลมันล่ะสายเลือด
เดี๋ยวให้มันใจเย็นก่อนนะนายเปิดออกมันใจเย็นก่อนมันก็จวดคือเก่าหั่นล่ะ
แม้จะมาไกลโอ้
นกมันจวดล่ะ บักสายหาวติอันนั้นนาย นิ้วคือเลี้ยวดีแท้
โชค โชคสอสายห้า
โอ้เจ้าสอไป
ฮะ นิ้วคือเลี้ยวดีแท้
สำอางเนาะ
นี่แม่นบ่ แม่นซะบ่
หยังผู้วาง
ไส
เออ
แม่นบ่
ว้าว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 ล่ะเอา
บ่แม่นครูหนุนติ
เออ ว่าแม่นว้าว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 
อ๋อเซียนใหญ่เอานกมานำแล้ว มื้อนี้ เป็นไง
จักสิฮ้องให้บ่บูดู บ่เคยเข้าพะเนียดจักเทื่อย่านแต่สิได้จับใส่พะเนียดคือ
<laughs> อาจารย์
จะโหลดอยู่
ตะโลดว่าโอ้
ว่า
เอาครับ
วันอาทิตย์ มีการ ประชุมใหญ่ก็เลยอยาก มาร่วมวงร่วมแจมนำซื่อๆดอก
เบ้ ย
ห้อง
ฮะ
ห้องบ่ห้องก็ว่าแต่ได้ถือไม้สาวเอ้าคนมันมักเนาะ เอ้า
เป็นไง
ดีกว่าไป ย่างนำก้นเขา
อ่ะ ดีก็ไป เป็น
เป็นลูกแหล่งก็แม่นแต่กี้ไปหายิงหนูไปนั่งลกคนเนาะ
เป็น เอ อ ต้องเป็นในพานคือกันเนาะ
เออต้องเป็นนายพรานล่ะ
นายเบิ่งนกเฉลยสองตัวนี้เฉลยอาทิตย์ที่แล้ว
เนี่ยขันเลยพี่
ตัวนี้งามอยู่นี่
แม่น
ขันนี่พระประเดง
แม่นตัวหนึ่ง
ขันทั้งสองตัวเลยนกหามือเนาะอาทิตย์หัน นี่วันเสาร์ ขันทั้งสองตัวเลย
พอเลี้ยงอยู่
ตัวนี้งาม
ครับ
โอ้แล้วก็สุดยอดแหละ ไม่สายตา
ในสายตา
เอาแล้ว โอ้นกทะเลแม่งคือคักแต่ว่า
เร่งแล้ว เร่งแล้ว3 เดือน เอื่นอย่างเดียว
มั่ง
มันไปจับหอดจัก
คันแม่นหมอนี่คู่ตอบนั่นเว้ยมันสิ
ศอกหนึ่งอะไร
จากงออกว่าตีเพิ่นเด้ ตัวนี้มันบ่คู่ตอบเนาะ
<laughs> คือคักแต่ว่า
อีหลีตัว
เออ
นกเติ้น มันใจ ก็เดี๋ยวเบิ่งว่ามั่งจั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 งอยู่คือจังเหม็นขนพองอยู่
อืม นี่แหละว่าตีโตสิไปจวด
นี่ล่ะตัวสิไปจวดที่ลองเบิ่งนะ
เดี๋ยวโอ้ย
ไฟแรกเลยล่ะ
เอาบัก3 เดือนไว้บ่
ฮะ
มื้ออื่นเอาบัก3 เดือนไว้บ่
ใส่น่วมเทียแรกเลยล่ะขึ้นสังเวียนเทีย
เอ้า
เอาบัก 3 เดือนหรือจะเอาบักไอ้
แรกเลยว่า
พงศิริ
ก็พงศิริแล้วเนาะ
เนาะเอาพงศิริไป นะเห็นบ่3 เดือนเด้อ คันบ่จับใกล้ๆนี่บ่คู่เลย ตัวนี้บ่มีคู่
ถ้าข่อยว่าข่อยสิเอาขนุนมาแนมเบิ่งทรงมันถูกฝน สองมื้อทรงมันบ่อันนี้ข่อยก็ยังบ่เอามา มันบ่หาวบ่
มีนกตอบมันอยู่เด้ นั่น
ก็เอาตัวใดมันหาวๆเอามาฝึกเอา
แม่นมาฝึกเอาใจมันดีดอกอะนาย
สิไปเล่นแต่ตัวเดียวๆอยู่ก็โอ้ยหมู่นั่นก็ขังกรงเลี้ยงไว้ซื่อก็สิบ่ ได้เป็นต่อจักเทื่อ
แม่นครับ
มันพอเล่นก็เอามันมาเล่นไป ขังไว้ในกรงก็สิ บ่ได้เป็นต่อดอกก็สิขันอยู่แต่เรือนน่ะ
FC เซียนใหญ่นะครับมาแล้วเด้อว่างว่าอื่น <laughs>
ว่างก็เชิญเลยครับ
จวด
จวด
นี่
จวด กินอยู่เอาไปใส่ถุงไว้คืนนี่โอ้ย
แบบไหนครับ
บ้า
เมียง
ก็ดีดี
มี
ใบท่อม ปลาแดก บักม่วงห่อบักม่วงเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
เมียงพี่น้อง มาครับนั่งคุยกันไปคุยมากินเมียงครับพี่น้อง <laughs> นั่งฟังนกความ
บ่สมเลยแหมบักม่วงสมๆแหม
แม่นบ่
โหดเถอะวะ
เอาอัน ท่อมตัด บ่สมเลย
โอ้ยพี่น้อง
ลอง
ลอง โหดเถอะวะ
มันบ่เสีย ลอง บ่สมเด้ไงโลด
พลังใบครับผมพี่น้อง ปึ๊บ โหดเถอะวะ
แจ่วบองก็แซ่บ
ปึ๊บ น้ำลายแตกสวกโอ้บ่ไหวบ่ไหว
ยอด เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ มา
เอาไหมเอาไหมเนี่ย มึงบ่คูกูบ่คูอ่ะ
มามันอดใจบ่ได้วะ
เจอ 3 เดือนมัน
โรคต่อสายหาอดใจบ่ได้วะ
บริยาน 3เดือนข่อย
โอ้หนุนผู้หนุนคำหนึ่งนะนาย ผู้หนุนต้นผู้หนุน
ว่า
ครับนกนานายเอามานำครับโตฟังเงินผ้าคลุมสีชมพูครับผมพี่น้อง
ผมว่า 3 เดือนอ่ะ 3 เดือนเป็นนกกีฬาเนี่ยบ่ยอมดิ
3 เดือน
เนี่ย นกสามขุก บ่เคยยอมตัวนี้อ่ะ
เขาผู้อัดสิถอยเขาจะ
โอ้ มันบ่เหยียบมันบ่เศร้าดิ
ใจมันใหญ่ครับ
นกกีฬาดิ
3 เดือน งาน
บ่แม่นนก
บ่เศร้าเด้อนาย
โอ้
เอาตัวนั้นลบซะ
เอานกเจ้าออกมา เอานกปล่อยมัน
<laughs>
เดี๋ยวมัน
ไม่ยอมดิ
เดี๋ยวมันสิหยังก็
สิลบ
ไปลุงโรจน์ไปเอาออกมาไว้
แต่ว่ามัน จูมันไปหรอก
บื้ยว่ะ
อุ้ยเด้
ของแท้ของข่อย
ไหวไว้ตั้งโดนกันเขาว่าเอาก้อนก็ว่าเอาเนาะ
บ่ ในชีวิตของข่อยเนี่ยตัวนี้อ่ะ
เอาครับเอาออกครับพี่น้อง
จูมันไม่ได้หรอก
ลุงโรจน์เราเอาออก
เตียกับชั่วโมงหนึ่งหาเรื่องเตียกับ40 นาทีหาเรื่องเตียกับชั่วโมง
เอานะนายฝากหา FC เฮา
กว่าฮะ
ฝากหา FC เฮาตัว มื้ออื่น
เอ้ ฝากหา FC บ่
ครับ
ก็อย่าลืมติดตามเด้อครับเด้อ มื้ออื่นช็อตเด็ดแน่นอน
เออ
บู
จวด
๊ย
มีแต่เสือเฒ่า
จัดเข้าไป
<laughs> โอ้
นี่ได้เผาทั้งนั้น
มีแต่รุ่นเด้อทั้งนั้น
โอเคครับผม
เบิ่งไผเป็นไผ
เออ
<laughs>
เจอบัก3 เดือน
วางรถ
เบิดเท่านั้น
วางไว้พื้นก่อนก็ได้ ให้มันใจเย็นๆโอ้ยเชี่ยใหม่พะเนียดเลย
โอ้เอาทิมอยู่ดิบ่มัก
เอ้ เข้ามาเกาถิ่น
พลุงพลัง
แม่น
ไม่เสียบดีกว่า
เอาใส่กรงไว้เอาครับผม ให้แบ่งเราไปเล่นครับพี่น้อง แบ่งกันไปเล่น
แค่15,000
บู๊ย
ภาษา ไปลูกไป
นี่เห็นบ่ง่ายบ่ ง่ายบ่เจ้าว่า เดี๋ยวสิหากรงมาใส่ให้ไหม ใส่นี่ไปก่อนเนาะ เอาครับ แบ่งลุงโรจน์ไปเล่นนะครับย้ายไปแล้วพงศิริครับ จังใดก็ขอฝากติดตามนะครับ
ผมสนิทศิษย์ครูออส
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผมแบ่งกันไปเล่น นะพี่น้อง
จริงๆ
เดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมกับลุงโรจน์ขอลาไปก่อนครับลุงโรจน์ครับสวัสดีคร
ครั
บั
บสวัสดีครับ
เจอกันไหมครับพี่น้อง